สวัสดีครับ ผม Kawin นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Fall Guys เย้เป็นไงวันนี้ผม เปลี่ยนชุดแล้ว นี่เป็นไงเป็น นกพิราบน้อยจะบอกนกเงือกก็ไม่ใช่นกพิราบน้อยน่ารัก ข้างบนเป็นสีขาวข้างล่างเป็นสีม่วง เทปะล่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะครับรบกวนตรงนี้นิดนึงผมไหว้นะผมผมผมไหว้แล้วนะครับไหว้รบกวนนะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดช่วยตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปไปลุยกันเลย คือที่เป็นนกพิราบเนี่ยเรารู้แล้วเว้ยว่า การเป็นยูนิคอร์นน่ะมัน มันมันบินไม่ได้ไงคุณนกพิราบเนี่ยเป็นนกถูกไหม มันบินได้ แล้วผมก็จะบินไปคว้ามงเว้ยเออเอาเด้นี่คือ การปลุกขวัญกำลังใจที่ทำให้ผมนั้นสามารถเผชิญกับการผจญภัยครั้งนี้และคว้ามงไปได้บ่นเพ้ออะไรเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วกุลุกุลุไฟ ชื่อนี้อีกแล้วน่ารัก มาบอกเลย <laughs> บอกเลยบอกทุกรอบว่าด่านนี้ชิวครับผม เงอใครจะไปกลัวด่านนี้วิ่งกันจนเซียนทุกคนผ่านได้ถ้าเอาครบหกสิบคนมันก็ผ่านแล้วไปเออบีฮอป บันนี่ฮอปนำไปแล้วเป็นไงเป็นไงเซียนไงผมเซียนผมบอกแล้ว นี่กระโดดหัดไปแอะ นี่ เฮ้ยแต่ทุกคนเขาได้ชาร์จเพิ่ม ได้ชาร์จเพิ่มชาร์จเพิ่มเอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ เดี๋ยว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  อย่าขวางผมครับเฮ้ออะ บอกว่าอย่าขวางพี่จะขวางทำไม ทุกคนวิ่งไปไกลมากเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยตะอะแอะโอ โอตะปะอะ เอาไม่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 เฮ้ยตะหูเออ เออ ไม่ได้ไปละมั้ง ให้มันผ่านไปก่อนเออ เออ ผม เซียนจริงปะเนี่ย ผมเซียนจริงปะเนี่ย แย่แล้วโอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่มีคนผ่านตรงนี้ยังไม่มีคนผ่าน ฮึอ่า ตรงนี้แหละวัดใจตรงนี้วัดใจมาก เออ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 ได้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 เฮ้ยเฮ้ย วู้ อ่าพี่อย่าดึงผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันไม่ถูกต้องพี่มันไม่ถูกต้อง เฮ้ยมันมาแล้ว พุ่งตัวนี่ยังทันอยู่ครับผมโอ้ยสบายมาก เป็นไงการกระเสือกกระสน <laughs> เข้ารอบไปสิครับ เฮ้ย เอ็กซ์ครัมบรู เอาว่ะชอบอ่ะผมชอบด่านนี้มากเลยอ่ะมัน มันนัวดีมันนัว มันจะเป็นการขโมยไข่ คู่ต่อสู้แล้วเราก็จะต้องปกป้องไข่ตัวเอง <laughs> สีอะไรครับสีอะไรครับ สีเหลืองอุ้ย โหแล้วเราอยู่แนวหน้าด้วยไข่ทองไข่ทองไปก่อนเลย เอาไข่อะไรก่อนก็ได้ตอนนี้ ไข่ทองค่อยว่า เออมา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 เออเอ้ยเพื่อนได้ไข่ทองแล้วไปเอ้ยเราเป็นนกพิราบสีทองน่ารัก <laughs> ชอบจังนกพิราบสีทองน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวครับขโมยขโมยขโมยมาขโมย ไปเพื่อน เออเอ้ยมันขวางมันขวางมันไม่ให้ไปมันไม่ให้ไปมันไม่ให้ไป มันไม่ให้ไป <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมไปไม่ได้อะผมกระโดดไม่ได้ โอ้ยผมไปไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า เลี้ยงไปก่อนเลี้ยงไปก่อนหนีมาแล้วมาแล้วขอครับขอครับไข่ทองผมขอครับ จะปกป้องยิ่งชีพ ปกป้องยิ่งชีพ ปกป้องปกป้องครับเป็น goalkeeper ครับผมเป็น goalkeeper ครับโอ้ยมันโยนไข่ออกมามันโยนไข่ออกมา โอ้ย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  เฮ้ยสีแดงบวยสีแดงบวยเออโยนไปเอ้ยมันขโมยไข่ทองมันขโมยไข่ทอง ไม่ไม่ได้ไม่ให้ครับไม่ให้ครับเดี๋ยวดึงกันเองดึงกันเอง เอาดึงกันเอง <laughs> ไม่ได้ครับไข่ทองเพื่อนไปเร็ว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 เอาสีน้ำเงินเอาไปแล้วสีน้ำเงินเอาไปแล้วเออ เฮ้ยไม่ได้ครับพี่ไข่ผมครับ เดี๋ยวนี้หลุดอันนี้หลุด อันนี้หลุดเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน เดี๋ยวโอ๊ย มานี่ไม่ได้คุณเอ้ยมันโอ้โหพี่พี่ ไม่ได้เอ้ยทำไมมันหลุดอ่ะ ไม่ได้พี่ไข่ผมครับ เออไปไปไปเอาไปเอาไป body block body block บล็อกให้เพื่อนเออไปไปไปครับอืมบล็อกให้ครับพี่ผมกันให้ครับสปาโอ้ <laughs> ไม่มีคะแนนสีแดงตกรอบไปแล้ว เป็นไงสามัคคีครับ เฮ้ยชิปโปโอนี้ เราต้องจูอีกแล้วอ่ะ tail tag วะครับเอ้ยเราไม่มีหางแต่เรามีหางนก <laughs> เอาเข้ารอบได้ไหมครับพี่ <laughs> ไม่ได้ใช่ไหม อ่านี่เลยพี่หมาป่าเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว เดี๋ยวพี่ ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเทคนิคนี้ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ เออผมยังไม่ได้หางเลยอ่ะ เอ้ยได้แล้วเอ้ยค้อนค้อนช่วยค้อนช่วยไปเร็วไปเร็ว เรา ก็เล่นเล่นไปก่อนเล่นเล่นไปก่อน สวัสดีครับ มาด้วยครับมาด้วยครับมีมีเหมือนกันครับ <laughs> นิ่งๆเลยตรงนี้แบบนิ่งๆเลย เฮ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้เอา แล้วคนตั้งเยอะไม่เอาเอาของเราโอ๊ย ไม่ได้แล้ว เรา นี่แน่เอ้ยมันเอาคืนมันเอาคืน เอ้ยไม่ อ๋อไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มี นี่แน่ สามสิบวิครับเลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้ครับตอนนี้ต้องจุกแล้วต้องวิ่งอยู่กับที่อยู่กับที่ เราพยายาม วิ่งใต้นี้ไหมวิ่งใต้นี้ไหมมันจะดูยากมันจะดูยาก เฮ้ยเราเกาะกลุ่มกันไว้คนมีหางเกาะกลุ่มไว้ครับ คนมีหางเกาะกลุ่มไว้ครับ ฮึบเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้าวิหกวิ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้ยนิดเดียว โอ้ยจะได้อยู่แล้วเราโดนพี่นกคู่ขโมยหางไปอ่ะ ตกรอบเลยแอะ ตัวเอ้ยบินไม่ขึ้นวะรอบนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่อีกสักตา เอาว่ะ <laughs> ด่านเดิมเลย <laughs> กุลุกุลุไฟนะก็เห็นเห็นกันอยู่นะตาตะกี้ก็คือผ่านจะหลุยสบายไม่มีอะไรเลย มีแค่แบบตกนิดหน่อยเอ้าอยู่หลังสุดด้วยอ่ะไม่เป็นไรเว้ยหลังสุดก็ได้อ่ะหลังสุดก็ได้อ่ะครับ ทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับบีฮอปไปครับเออ เออมา กระโดดชแป๊บเออเสียหลักล้มเสียหลักโอ๊ยเพื่อนน่ะเพื่อนขวางอ่ะ เออ เราเราต้องอาศัย moment ของคานไม้ฮะไอ้มันปาดเราไปข้างหน้าไอ้มันปาดเราไปข้างหน้านี่เป็นไง สองร้อย ไอ คิว ครับ ฮึบโอ๊ย ไม่ถึงไม่ถึง ฮึบ อึบนี่แข็งแรงอยู่ตรงนี้ตัวปัญหาเลยตรงนี้ปาไปก่อนอ่าแล้วก็ไปกระโดด <laughs> เราโอ้ยสบายเรารู้ทริคแล้ว มันต้องร้อยผ่านไปก่อนตรงนั้นแล้วก็นี่ฉลุยครับ สบายฮะตรงนี้ ฮึบเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยทีเดียวผ่าน เรา ตรงกลางวัดใจกันวัดใจหน่อยฮะวัดใจวัดใจโอ้ยวัดใจได้ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว หุ้ย หลบก่อนหลบก่อน อะอะ มันไม่ใช่แบบนั้นมันมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> พลาดได้ไงฮึบพุ่งตัวนี่ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับกอดหน่อยครับกอดด้วยครับกอดหน่อยครับ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เข้า เลิกลักจัดจัดตะกี้ เอาวะ เอ็กซ์แคมเบิลอีกแล้วเหมือนเห็นหนังซ้ำด่านแรกกับด่านสาม แล้วเราก็ไปตกรอบด่านสี่เหมือนตาที่แล้วไหมเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรคือด่านนี้เนี่ยผมผมชอบนะเอาว่ารอบนี้ทีมสีแดงว่ะสีแห่งชัยชนะ เอาไข่ทองก่อนเลยไข่ทองก่อนไข่ทองก่อน ปึ๊บหลบไปหลบไปหลบไปเอ้ย อุ้ยไข่หลุด เออเออเพื่อนหลีกทางหน่อยอ่าได้ไปแล้วได้ไข่ทองไปแล้วเพื่อนเอาแล้วไข่เราหลุด ดึงไว้ดึงไว้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เออเอ้ยมันไปตรงนู้นเออเอาดึงกันเองดึงกันเองดึงกันเอง ได้แล้วได้ไปแล้วได้ไปแล้ว หลบเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้สีเราได้อยู่สีเราได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบ ฮึบเออไข่หลุดไปแล้วไข่หลุดไปแล้ว เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอขอ อืมอืมอืม โอ้ยไปไปเออไข่ไปนู่นแล้วไข่ไปนู่นแล้ว <laughs> เราไม่ต้องเฝ้าฮะรอบนี้เราเรา ดี พี เอส เราตัวตัวทำ damage ตัวทำ damage <laughs> ตัวทำ damage เออไหลไหลลงไปเอ้ยมันไม่ไหลมันไม่ลง ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้ไปเลยเพื่อนไปเลยผมบล็อกให้ผมบล็อกให้อุ้ยหลุดอีกแล้วไข่หลุดอีกแล้ว <laughs> มันนัวตรงที่มันดึงกันเองเนี่ยจะดึงกันเองทำไม ฮะดึงทำไม เฮ้ยสีเหลืองคือชิวเลยอะ สีเหลืองคือไม่มีใครสนเลยอะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมผม ขอสักลูกแล้วกันนะ เฮ้ย ขอสักขอสักลูกแล้วกัน เฮ้ยอย่าดึง ขอแบ่งกันนะแบ่งกันไม่ได้เออ โอ้แล้ว สีเราบวยแล้วเนี่ย แย่แล้ว ไข่เราโดนขโมย ไม่นะคือเราเราไม่ได้สนใจ เราจะไปแย่งอ่ะแล้วไม่มันไม่มีใครเฝ้าไข่เลยอ่ะ เดี๋ยวก็ตกรอบโอ้ตายแล้ว ทั้งทั้งที่เราชอบขนาดนี้ แต่เราก็ตกรอบไปแล้ว เราเราต้องแบ่งหน้าที่ว่ะไม่ได้แล้วเรารอบหน้าคือเรา เจอด่านนี้คือเราต้องเราต้องเป็น goalkeeper ว่ะเราต้องเป็น คน เก็บไข่ <laughs> คนเฝ้าไข่สวัสดีครับผม Kawin นับรับนับทุยรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในวันนี้นะครับศึกการแข่งขัน Fall Guys รอบสุดท้าย ผู้เล่นน่าจับตามองคนนี้ครับ คุณพี่สับปะรดนะครับฟอร์กายเจ็ดสองหกแปด มีแววดีครับ ใช่ไหมครับคุณ คุณสมพงษ์มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
เอ่อ สมพงษ์คิดว่าคุณพี่สับปะรดคนนี้เขาน่าจะ มี ร่างกายที่กำยำกว่าคนอื่นเขานะครับเพราะเขากินสับปะรด เพราะและเขาก็ได้รับวิตามินซีจากสับปะรดเยอะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ คุณ Kawin มีความเห็นอย่างไรต่อครับ
อืมน่าสิครับการกินสับปะรดนั้น ทำให้ได้รับวิตามินซีจากสับปะรดและทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างอย่างที่คุณสมพงษ์บอกนะครับ โอ้ย เกิดอาการเสียหลักนิดนึงครับ โอ้ยพี่สับปะรด
คุณสับปะรดตกรอบไปแล้ว <laughs> ร่างกายแข็งแรงแต่ว่าเขากะจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคุณ Kawin
ใช่แล้วครับคุณสมพงษ์ เอ่อคุณสมพงษ์มีความคิดเห็นอย่างไรกับพี่โจรสลัดคนนี้ครับ
ดูแล้วเขา ไม่น่าจะได้แชมป์นะครับเพราะเขาเหลืออยู่เพียงแค่ขาเดียว การกระโดดนั้นอาจจะทำให้เขารู้สึกลำบากใจก็ได้นะครับ
อืมมีความเป็นไปได้นะครับที่คุณสมพงษ์พูดมาก็มีเหตุผลนะครับ ส่วน มีใครที่น่าจับตามองอีกไหมครับ
ผมว่าพี่หัวไข่คนนี้ครับคุณ Kawin พี่หัวไข่ก็เพื่อ พี่หัวไข่คนนี้เขาดูกะจังหวะได้ดีนะครับสำหรับการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง ก็ต้องดูกันจนถึงตอนท้ายเกมนะครับว่า จะเหลือใครเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ใช่แล้วครับคุณสมพงษ์ และตอนนี้ครับเหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงแค่กี่คนนะโอ้ตกไปแล้วครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สี่คนเท่านั้นครับ
ก็น่าจับตามน่าจับตามองนะครับว่าพี่ โจรสลัดคนนี้ถึงแม้ว่าขาเขาจะหายไปข้างหนึ่งแต่เขากะจังหวะในการกระโดดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วครับคุณสมพงษ์ครับ ตอนนี้ คุณพี่หัวไข่ของเรา เริ่ม ขาเป๋แล้วครับเริ่มเสียหลัก เพราะว่าคานอันใหญ่นั้นเริ่มบังแล้วครับ คุณสมพงษ์มีความคิดเห็นอย่างไรครับ
มาพี่หัวไข่ตกรอบไปแล้วครับ ผมว่าตัวเต็งในวันนี้อาจจะเป็นพี่โจรสลัดคนนี้ก็ได้ครับ
ใช่แล้วครับผู้เข้าแข่งขันพูดปุ๊บตกรอบปั๊บเลยนะครับคุณสมพงษ์ และตกรอบหมดแล้วครับ
โอ้มีคนตกรอบหมดแล้วนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับ Fall Guys สองเก้าศูนย์สาม ด้วยนะครับ
ยินดีด้วยครับ
คุณและวันนี้ขอจบการรายงานไปเพียงเท่านี้ครับผม Kawin
ผมสมพงษ์ครับ
เจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับเอาละครับ <laughs> คุณคุณสมพงษ์เมื่อคุณสมพงษ์ไปแล้วนะครับก็วันนี้นะโอ้เสียดายมากเลยเรามาแพ้ Scramble Egg ตอน Egg Scramble ไม่ใช่ Scramble Egg กันมันอาหารก็ไม่เป็นไรเราเล่นกันสนุกสนุกอยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าใครที่ชอบนะฮะรบกวนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากดู Fall Guys หรือว่าเกมอะไรอีกนะถ้าผมมีก็จะเอามาเล่นให้ดูกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ